มาสมัครงาน พาพ่อมาด้วยเหรอ
ขอพ่อเขาอยู่ด้วยได้ไหมคะ
กระเป๋าฉัน โทรศัพท์ฉัน
นี่ลุงไม่เหยียบออฟฟิศฉันทำไมเนี่ย
พอดีหนูมาสมัครงานค่ะ
ฉันไม่รับหรอก แล้วพาพ่อโสโครกของเธอกลับไปด้วย
สรุปคุณพ่อจะไม่เข้าไปดูบริษัทวีคิดสมายด้วยกันเหรอครับ
ไม่ดีกว่า พ่อรออยู่แถวนี้แหละ
ไม่เข้าไปดูสักหน่อยเหรอครับ จะได้รู้ว่าบริษัทเขาน่าเชื่อถือขนาดไหน
เอานะ แกโตแล้วนะ พ่อเชื่อใจแก งานระดับแค่นี้ไม่ต้องถึงมือพ่อหรอก
ก็ได้ครับ แล้วคุณพ่อจะรอในรถไหมครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้
ไม่เอาดีกว่า พ่อรอข้างนอกแหละ ลมมันเย็นดี
งั้นเดี๋ยวผมรีบไปรีบกลับนะครับ
โอเค
นี่ค่ะ ลูกสาวดรดนัยเพื่อนหนูที่หนูเล่าให้ฟังไงคะพี่ออย
ผิวพรรณหน้าตา สมแล้วที่เป็นตระกูลผู้ดี
ขอบคุณค่ะบอส
ได้ข่าวว่าหนูจบจากอังกฤษเลยเหรอ
ค่ะ พี่ออย ลองสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษเลยก็ได้นะคะ
งั้นขอลองภูมิหน่อยนะคะ How old are you? What was your first job after graduated?
Yes, I am 25 years old. After I graduate, I got intern with Dr. Danai's company.
เก่งมาก
เป็นไงคะ น้ำฝนพอจะมีโอกาสทำงานที่บริษัทเราได้ไหมคะ
ระดับลูกสาวด็อกเตอร์ดนัยมาสมัครงาน พี่ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปหรอกออม
แบบนี้แสดงว่าน้ำฝนก็ได้งานแล้วสิคะ
ตอนนี้ยังก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมาสมัครงานอีกคนนึง แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ พี่คงจะให้เขาสมัครแค่เป็นตัวประกอบเฉยๆ บริษัทเราจะได้ดูว่าไม่ใช้เส้นสายในการรับพนักงานเข้าทำงาน อ้าวคุณธนบูรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณออยคุณออม
ออม เดี๋ยวพี่จะพาคุณธนบูรณ์ไปคุยเรื่องงาน ยังไงฝากดูแลคุณน้ำฝนด้วยนะ
ได้ค่ะพี่ออย
คุณธนบูรณ์คะ เดี๋ยวเรียนเชิญด้านบนดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
น้ำฝน เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมาให้นะ อืม ได้ได้ได้
คุณลุงระวังรถค่ะ
เฮ้ย
คุณลุงเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรลูก
คุณลุงต้องระวังสิคะที่นี่รถเยอะ
ผกามาศ นี่หนูจริงเหรอลูก
เออคุณลุงคะ หนูไม่ได้ชื่อผกามาศค่ะ หนูชื่อใบเฟิร์น คุณลุงน่าจะจำผิดคนละมั้งคะ
อ๋อ หน้าหนูเหมือนลูกสาวลุงมาก เขาเพิ่งเสียไป
อ๋อค่ะ หนูเสียใจด้วยนะคะ งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะคุณลุง
เดี๋ยวใบเฟิร์น
คะ
หนูจะรังเกียจไหม ถ้าพ่อจะเรียกหนูว่าลูก
หนูไม่รังเกียจหรอกค่ะคุณลุง ค่ะคุณพ่อ งั้นหนูขอตัวไปสมัครงานก่อนนะคะคุณพ่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ขอโทษนะคะ พอดีว่าฉันมาสมัครงานนะคะ
อ๋อเหรอ
ไม่ทราบว่ากรอกใบสมัครที่ไหนเหรอคะ
ที่ฉันเอง เดี๋ยวเอามาให้
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ้าวหนูผกามาศ
อ้าวคุณพ่อ เข้ามาทำอะไรคะเนี่ย หนูบอกแล้วไงคะว่าหนูชื่อใบเฟิร์นไม่ได้ชื่อผกามาศ
ก็พ่อตามหนูเข้ามาสิข้างนอกมันมีสุนัขพ่อกลัว
อ๋อค่ะ
อะไรกัน มาสมัครงาน พาพ่อมาด้วยเหรอ
เออไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ พ่อออกไปรอข้างนอกก่อนได้ไหม หนูกำลังจะสมัครงานบริษัทนี้
เออ แต่พ่อกลัวนะข้างนอกมันมีสุนัขแล้วเมื่อกี้พ่อก็เกือบโดนรถชนหนูก็เห็น
สรุปจะเอายังไง
เออขอพ่อเขาอยู่ด้วยได้ไหมคะ รับรองค่ะว่าจะไม่รบกวนนะคะ
ก็ได้ รีบเขียนใบสมัครแล้วก็รีบกลับไปเลยแล้วกัน เพราะยังไงสารรูปอย่างเธอ ก็ไม่มีวันได้เข้าทำงานที่นี่หรอก
เป็นยังไงบ้างคะคุณธนบูรณ์บริษัทออยดูน่าเชื่อถือไหมคะ
โอเคเลยครับคุณออย เดี๋ยวผมขอปรึกษาคุณพ่อก่อนเรื่องการเซ็นสัญญานะครับ
ได้ค่ะ แต่ยังไงออยก็ขอฝากบริษัทออยไว้ในอ้อมใจคุณธนบูรณ์ด้วยนะคะ และหวังว่าถ้าเราปิดดีล site นี้ได้ site ต่อไปคุณธนบูรณ์จะไว้ใจบริษัทออยอีกเช่นเคยนะคะ
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ถ้าไซต์แรกงานผ่านไปได้ด้วยดี ไซต์ต่อไปก็ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ คุณธนบูรณ์
มีแต่แก้วพลาสติกนะ หวังว่าจะกินได้
ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาอะไร นี่ค่ะพ่อ
ขอบใจลูก
เฮ้ย กระเป๋าฉัน โทรศัพท์ฉัน
ขอโทษนะ
ขอโทษค่ะ
ลุงไม่ได้ตั้งใจ
เป็นอะไรหรือเปล่าน้ำฝน หลักฐานการสมัครของฉันเปียกหมดเลย ลุงรู้ว่าลูกลุงไม่ได้งาน ลุงเลยแกล้งเขาใช่ไหม ลุงรู้ไหมว่าเขาคือใคร เขาคือลูกสาวของด็อกเตอร์ดนัยกล้าเสียมารยาทกับคุณน้ำฝนเหรอ
เกิดอะไรขึ้นอะออม ทำไมพื้นเปียกแบบนี้ล่ะ
พ่อลูกคู่นี้นะสิคะทำน้ำหกใส่คุณน้ำฝน
ฮะ คุณน้ำฝน
คุณพ่อ
คุณน้ำฝนเป็นอะไรหรือเปล่าคะ นี่ลุงมาเหยียบออฟฟิศฉันทำไมเนี่ย แต่งตัวก็โสโครกดูได้ที่ไหน
พอดีหนูมาสมัครงานค่ะ
มาสมัครงานเหรอ ฉันไม่รับหรอก แล้วพาพ่อโสโครกของเธอกลับไปด้วย
อะไรกัน ยังไม่ทันดูเอกสารหลักฐานเขาเลยก็ไล่เขากลับแล้ว มาตรฐานของบริษัทนี้มันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงที่ความพอใจของฉัน และตระกูลของคนที่มาสมัครไง
งั้นแสดงว่าถ้าลุงจะมาดีลงานกับบริษัทนี้ หนูก็ไม่ต้อนรับใช่ไหม
ใช่ หนังหน้าอย่างลุง ฉันไม่ต้อนรับหรอก
ดี ในที่สุดท่าแท้หางของคุณก็โผล่
คุณธนบูลคะ หมายความว่ายังไงคะ
คุณพูดเองนะว่าคุณจะไม่ต้อนรับ คุณพ่อของผม
ฮะ คุณพ่อ
วงตระกูลของฉันอาจจะไม่มีชื่อเสียงเท่ากับดร.ดนัย แต่พ่อของเธอฉันก็รู้จัก
นี่คุณลุงรู้จักกับพ่อหนูเหรอคะ
รู้จักสิ ถ้าพ่อของหนูไม่โลภนะ หนูก็คงไม่ต้องมาสมัครงานที่บริษัทนี้หรอก
นี่ด็อกเตอร์ดนัยถังแตกเหรอเนี่ย
หนูพกามา
ใบเฟิร์นค่ะ
นั่นแหละ หนูไม่ต้องมาสมัครงานที่นี่แล้ว หนูไปทำงานกับพ่อ ไปเป็นเลขาเจ้าเช็ค
คุณพ่อทำไม
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
เจ้าเช็คหน้าเหมือนน้องสาวแกไหมล่ะ
เหมือนน้องปากกามาจริงๆด้วย
ไปลูกพ่อจะพาไปดูออฟฟิศพ่อ
คุณธนบูลคะ แล้วเรื่องโครงการเราล่ะคะ
คุณไม่ต้อนรับคุณพ่อผม ผมก็ไม่ต้อนรับคุณเหมือนกัน
สวยแล้ว
โอ๊ยบอส
โอ๊ยบริษัทจะเอากำไรจากที่ไหนเนี่ย โอ๊ย
โอ๊ยบอส โอ๊ยใจเย็นนะคะโอ๊ยบอส
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน